สวัสดีค่ะพวกเรามาวินแอนชาวินทีว
มาวินแอนชวินทีวี
ี
วันนี้ก็กลับมาเล่นปวด
Blox Fruits
บะฟุตอีก
แล
กันอีก้แล้วนะครับ
วใช่ครับ อือหือ
เดี๋ยวเปาเขียนให้ เฮียรู้ไหมน้องเลเวล
นี่ผมมีผลนี้
เฮียรู้ไหมน้องเลวผมมีผลน้ำแข็งแล้วผมดีใจส่วนพี่มาวินก็มีเสาไม่ดับแล้ว
ไม่ใช่มาวิน ยังไม่ได้ชื่อว่ามาวินน้อง
ให้ชื่อว่าอะไร
เอ้าจำชื่อฉันไม่ได้เหรอ
ชื่อนาวินเหรอ
ไม่ใช่ เป็นหนึ่งนะครับ
ชื่ออะไร
ขอเคลียร์กับน้องก่อน โอเค ผมกลับมาแล้ว ผมอยากไปฟาร์มเกาะอื่น
เฮียรู้ไหมน้องมีผลน้ำแข็งแล้ว
อืออันนี้ฮะเฮียพาน้องฟาร์มิง
ทุกคน ใช่ มีคนให้ผลน้ำแข็งกับน้อง
มั่ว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 
จริงๆเหรอ
ใช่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 
ส่วนเฮียก้า
โอ้พี่
ส่วน
เครื่องผมแบบอือหือ แหลกมาก
ส่วนผมก็ดีใจเพราะผมได้ผลน้ำแข็งส่วนพี่ก็ดีใจเพราะพี่ผมได้เจาะไม่ตับแล้ว
ใช่นี่ เอ๊ใจด้วยนะมาวินเออเออคือ
จ้ะ
ขอเล็กขอยืมมือถือเครื่องนั้นได้ไหม
นี่ใครเกมอยู่ฝันน้องทำไมเนี่ย
เปล่าผมว่าเป็นไงครับโอ้พี่พี่ยอมแพ้พี่ไม่เอาพี่
แล้วต้องขอไปฟาร์มปอนไปเกิดแล้วเราเควสก่อน
ธันวา นี่เพื่อนผมเพื่อนผม เพื่อนผม
เขามามีผลไก่
ธันวา
เขามามีผลแสงเหรอ
ทุกคนเอาผมใบพัดไง ธันวา
อ๋อผลใบพัด
ธันวาเมื่อกี้ธันวาครับ เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย เนี่ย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 
เลยน้องกันทำเควส
เนี่ยเขาธันวาเขาชื่อว่าธันวา เอ้า
พิมพ์กลับมาอีก ให้ตอบกลับไปดิ
แป๊บนึง
น้องรับเพจบอสอินเสร็จแล้วไปฆ่าบอสอินกัน น้องเหลืออีกแค่บอสอินตัวเดียวจะ level up แล้วจะเลเวลสี่สิบแล้ว แค่บอสอินตัวเดียวจะเลเวลสี่สิบแล้วจะ level up แล้วเว้ย
โอ้เจ็บกว่าไอ้แหละผมตาย เฮ้ยมีคนฆ่าผมกับธันวา ชักจะไม่ดีก็ไง
นี่ต้องจัดการให้ จัด
อะไรไม่มี
ผู้หมู
เนี่ยเพื่อนผมมีผลเนี่ยน้องผมเคยมี
เออแต่คือผมไปเก็บผลอะไรก็ไม่
โอ้ไม่ใช่ธันวาหรอก ว้าว พี่ชาย
ผมก็ไม่
พี่ชายขอโทษเลยพี่ชายอ้า เขาแกล้งผมกับธันวา ไม่นะ มุยามุยาโอ้ยเดี๋ยวจี
เฮียต้องใช้ผลจาก เฮียผลน้ำแข็งก็สามารถเดินบนน้ำได้นะ
ฮะฮะฮะ ใช่มันดำเนินน้ำได้แต่ฉันไม่มีผลน้ำแข็งไง
น้องจะแกล้งเขาเขาอยู่ไหน
เขาอยู่ในตูด
ตุดไข่
ตูดของน้องเด็กชายชัชวิน
เฮีย บอกชื่อทำไม
อะไรไม่ใช่เด็กชาย เป็นเด็กหญิงชัชวิน
เฮียน้องเป็นเด็กชาย
น้อง คนตั้งเยอะน้อง สุขดมเดานะ ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจโบได
ไม่ เอาไว้ใจเขา ได้้
ผมร้องเพลงมัว ผมร้องเพลงมัว
ตอนนี้ผมเห็น
ผมร้องเพลงมัวผมร้องเพลงมัว
มัว
อะไรของผมเนี่ย
เนี่ยอะไรของเฮียเนี่ยอะไรอะไรอะไร
อะไรของผมเนี่ย อะไรของผมเนี่ยอะไรอะไรของผมเนี่ย
ผมเนี่ย เอ๊ะ level up แล้วเลเวลสี่สิบแล้ว โอ้ว้าวเบอร์
น้องมาเร็วมาก่อนนี้เร็วมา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 ก็อู
โอเค อยากไปฟาร์มเกาะอะไรอ่ะ
้ อู้
เฮีย ยังไม่ต้องซื้อเรือน้องฉันมีผลน้ำแข็งเลยเฮียจะซื้อเรือไปทำไม
อู้ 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 อู้
เฮียห้ามซื้อเรือเตอร์น้องมีผลน้ำแข็งแล้วอย่าไอ้บ้าผลน้ำแข็งใช้งานไม่ได้ เฮียผลน้ำใช้
ไหนดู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 
เอาไว้จะซื้อทำไมอ่ะ ผลน้ำแข็งแล้ว
น้องไหนน้องลองเดินสิ
เนี่ย ผลน้ำแข็งใช้งานไม่ได้หรออ๋ออ๋อคือแขนนี้มันหมดเลยผลน้ำแข็งใช้งานไม่ได้
ใช่มันต้องอันนี้มันมีอันนี้
คือแขนคือเราจะต้องอัพอันนี้เยอะมากเราแบบไปกัน
เฮียบอกแล้วใช้เรือดีกว่า
โอ้ยจะเปิดตู้น้ำแข็งเราชอบ เฮ้
ปิ้งผมวาร์ปมาแล้วนะครับ กล่องสมบัติขโมยใช่ไหมเฮียเอาเอง
น้องจะเอาเป็นคนเอาเอ
วาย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 ขอโทษขอโทษเด็กชายเด็กดื้อ
ฆ่าแล้ว
อืมเจอข้อเหี่ยวไปเซฟ
โอเค
เงินเราจะได้รู้พลังของเฮีย ว่ามันโหดขนาดกะขนาดไหน
มันคือว่าพลังของเจ้าโหดที่สุดในประเทศจีน
อุ้มที่เซฟไม่ได้อยู่นี่นี่นา
เออฟ้าเห็นวันนี้ไอ้น้องมันจะทำแคปชั่นใน พี อาร์ ไม่เก่งอะไรเห็นไหม
โอ้แม่ผมพูด
มันคืออะไรอ่ะ
แม่ผมชอบพูดมาก
อ๋อไอ้ที่เด็กชัชชาติอะเหรอ
อืม ชัชชาคือใครอ่ะ
เซฟท่านชัดชาพี่ท่านชัดชาที่เฮียชอบผมมากชอบแบบมาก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 เลย
แล้วยังจะชอบเขาทำไมอ่ะ
เพราะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ quest เหรอ
ไม่จะพูดใหม่ใช่ไหม ใช่ปอจะเกิดอะเฮีย
มา quest เหรอ เฮ้ยอะไรอะทุกคน มันไม่ใช่ quest
ถ้าไม่น้ำพุมันขึ้นอะทุกคน
แต่ตอนนี้คืออะไร
ของพันน้ำพุไม่ได้อะทุกคน
โอ้เขาใช้ โหเยอะมากเลยเดี๋ยวเก็บตังค์แป๊บนึงครับผม
โอ้แปดพันเอ็นโคตรน้อย
อย่าไปเก็บตังค์กันนะบาย
โอเคโคตรน้อย เฮียอยากกดอะทำให้หน่อย
อ๋อมันใช้ตังค์ซื้อเฮ้ยน้องแป๊บแป๊บหนึ่งนะ น้องซื้ออันสุดท้ายได้
จริงเหรอ
ใช่มันซื้ออะไรอ่ะ
อืมซื้ออะไรอ่ะ เอาไว้จะบอกทำเพื่อ อ๋อซื้ออะไรอ่ะ
นี่ไง
อ๋อปืนเหรอ
อู้
ว่าดี
แน่นอนผมได้ปืนแล้วทุกคน
เสียกันไปพันบาทดีนะนี
อู้หมื่นบาทจ้ะ
่ โอเคหมื่นแปดก็หมื่นแปด
โหผมโกบอสมาตั้งนานผมไม่เคยเห็นบอสเลยผมอยากฆ่ามัน
พันปอดเดี๋ยว
แต่บอสโหดมากเลยเกาะกลางนะ
พันโชปอเทียค่ะโชปอเร็วข้าว
เป็นไงผมฆ่าบอสแล้วอะดู เปียงีเปียง
น่ผมช่วยฟัน
น้องหนึ่ง
ยืนกับเฮียเหรอ
หนึ่งวีหนึ่งกันไหมล่ะมาเปิดหนึ่งวีหนึ่ง
มา
เปิดได้โอเค มามามา
เดี๋ยวจะไป
มามาดีครับมามาดีครับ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 
มา มา มีหัวน้ำแข็งนะครับ
มาดีครับมาดีครับ
อีหนองโง่
ใครโทรใครพี่
ไอ้หนองโง
อื่ ม
ไอ้หนองโง่ไอ้บ้า
น้องโง่น้องโง่น้องโง่
วิญญาณสุดๆ
น้องห้ามหนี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 น้อง น้อง
ปิ้ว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 
อืม
ชัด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 จิ๊กจิ๊ก
อื ม
เริ่มชักจะไม่ไหว ใครไหนลูฟี่ชื่อลูฟี่วะ ใช้เพลินไม่โตฉุม
ใครบอกใช้พาดังไม่โดน
ชา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
น้องย่านี้
เฮียเราเหลือแย่สามสิบ เฮียเราไม่ได้เสพนะ
อืม ฮะจริงดิ
ยิน
ไปเซฟ
เราเชฟแล้ว
อ่าโอเค
เรา มาวินครับ มาวินมีให้ได้
อ้า
save ยัง
เสร็จแล้ว เป็นไงเทไม้นี่เทไม้ มา
ผมหูมาแล้วนะครับ
เฮียคุดกะเลยนะครับ
พี่น้องพี่น้องพี่น้องร้อง
ที่อยู่ไหน
โอ้ขอโทษครับ วันนี้อะไรอะทุกคน
อ๋ออยู่นี่
ผมกูแวะซื้อผล
ชื่อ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 ผลอะไรได้ไม่ใช่ชื่อผลน้ำแข็งได้ ผลเฮียชื่อผลเพชรได้อีก
อ๋ออ๋ออ๋อ
ชื่อผลอะไรได้อีก
ผลเพชรที่ซื้อยังไม่ได้ อู้ผล อู้ ผลพระ
มันไปตรง พี่
อยากได้ผลน้ำแข็งมากเลยครับทุกคน
จะซื้อได้นะ
เฮ้ยเป็นไง
ซื้อผลอกกับผลน้ำแข็งได้นะ
ว้าว อยากซื้อผลเนี่ย
เฮียไหนที่ซื้อผลน่ะ
พิมพ์ยังไงอ่ะทุกคน ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะผมอยากได้ พิมพ์ยังไงอ่ะเบบเบบเบบเบ นี่เป็นไง
เฮียช่วยหน่อย
โอ้ไม่ใช่ผม น้องก็ต้องคิด
มา คิด
เออทุกคน
น้องเจ้ากำพิมพ์มั่วๆน้องเจ้ากำพิมพ์อมจิขอร้อง แล้วก็นันนันนะ นะ ถึงแต่น้องพี่มีมูจิขอร้องแล้ว
อ๋อจะไม่ได้
เฮียน้องพี่มีมูจิของร้องแล
อ่ะ กูว่าแค่มันเป็นตัว
้ว
P ตัวแรกอ่ะ
อือฮึ เฮีย
P ชิปโอเค อู้ทุกคน ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อย
เฮีย
อะไร
ไหนที่ชื่อผลนะ
มันจะบอกว่าไม่กับได้น้อง อืม
ไหนที่ชื่อผลไอเฮีย
อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไอ้น้อง
อ๋ออยู่บนหลังคาต่อไป
อืมตรงเนี้ย
อ๋อ
ทุกคนเอายังไงดี
ยังไงดีทุกคน ทุกคนช่วยรีบคอมเมนต์มาเลยนะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
พอกลับมาอีกแล้วใช่ไหมเฮีย
ใช่เมื่อกี้ไปทำอะไรมา
ไป
ไปหาตรงเนี้ยมาแต่หาไม่เจอ
ไปป่วนอาม่าไปป่วนอาม่ามา
ไม่ใช่ก็หาตรงนี้ไม่เจอใช่ไหมน้อง
ห้องยังไหนไหน
อืม
ไหนผมสุดบอสอ่ะ
เอาไม่ใช่อันเดิมว่าไงเดี๋ยวรอบอส อีกแล้วครั้งนี้จะทำอะไรก็ดี อืมตรงนี้อะไรอ่ะ
อืม มันก็ไม่รู้แต่น้องลองกดอะไรเลย
เออเออ
แล้วอ่ะ เนี่ยคือมันเป็น มันให้ทำอะไรก็ไม่
อุ้ยน้องน้อง้
รู อ่ะ มันพูดเรื่องจริงแล้วมันให้ทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
น้องเฮียรู้แล้ว น้องจะฆ่าเฮีย
เราไม่รู้เฮียเราไม่รู้เฮียเราไม่รู้อะไรเลยเฮียเราไม่รู้อะไรเลย ไม่ใช่แป๊บแป๊บนึงน้องขอใช้ปืนก่อน ใช้ได้ อ้าว
แป๊บนึงค่ะมี
เกมอยู
ใคร่เกม
จะต้องสู้เต้พี่ต่อเชื่อเชื่อเชื่อชอบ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 
ย่า แป๊บนึ ง จิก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 
จี
ชาบชาบชาชาชา
ชอบชอบ
จ้า
ฉันไม่มีวันตาย
แน่ใจเหรอ
ชา
นายแน่ใจเหรอเพื่อน
ฉันเตะวันลอยฟ้า
โอ้ ผมชนะน้องตัวเองเราออกครั้ง
ให้น้องขอไปฟาร์มบอสกินเตอร์
ที่บัตรสมนง โอ้ พี่ไป โอ้พี่ไป เอาพี่ไป
เฮียตัวน้องอัพเกิดไปกี่พัน
โอ้ ไหนดูไหนดูก็หนูเพื่อน
ดูสิน้องอัพเกิดไปกี่พัน
บาเท บาร์บีคิวเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ and burger
เบอร์เกอร์
and burger
เกอร์
and burger and burger
เอเบอร์เกอร์ เฮียน้องขอความสมบัติ
บาร์บีคิวเบอร์เกอร์
คือ เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์
บาร์บีคิวอะเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์อะเบอร์เกอร์
เปิดดิเปิด พี วี พี
เบอร์เกอร์
อืมเปิดมา
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เอ้าทำไมฟันไม่ได้เอา
โอ้มันจะเปิดจะไม่เสร็จเปิดแล้ว โอ้มันเปิดแล้วเหรอ มันเปิดหรือยังลองฟังดิ
โอเคเปิดแล้ว ยังเว้ย ยังเว้ย
จ้า
ยังเว้ย ยังเว้ย
ชอบ
ยังเว้ย
ไง นั้นฉันไม่มีวันแพ้นายดอก นายเป็นผู้ปราบไททัน
ไอ้ยังเว้ย ยังเว้ยยังเว้ย
โอ้
ยังเว้ย
ใครโง่
ยังเว้ย
ใครโง่ ใครโง่
เฮียเฮียแป๊บนึงผมเปิด วี ไอ พี ก่อน
น้องเปิดแล้ว
ไป
มันไม่มีวันปิดได้นะ
เฮียเฮีย ยังไม่หันตุดๆออกมา
บาร์บีคิวเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์แต่ร้อยแต่แต่ร้อยแต่
เบอร์เกอร์ เราขอสู้กันไหม
ทำไมเราจะไปฟาร์มแล้ว
อ่าบอสอยู่ไหนอ่ะ
บอลมาจะมาน้องอยากบวชแต่แล้ว
บอสอยู่ไหน
ช่วงเช้าเราจะต้องหาในเขา คือน้องคือน้องเจอป้ายโฆษณาอะไรก็ไม่รู้โชโกชูชูโชโก
บาร์บีคิว ฮะ
เนี่ย
ฮะไม่ใช่โซโด
จะเปิด เปิดอะไรก็ไม่รู้
เขาไม่ใช่โซโด
ทำไมเขาใช้หมัดต่อสู้กันอะ
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวเบอร์เกอร์
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เขาเรียกอะไรอะ คนเทพอ่ะ
กูฟี่
แค่รู้แค่รู้ฟี่กระจอกกระจอกเองนะ
มากูฟี่ด้วย ทุกคนเขาได้กูฟี่อ่ะ ได้แบบหน้ากูฟี่อ่ะ
แค่รู้ฟี่กระจอกกระจอกเอง
อันนี้อะไรอ่ะ
เพื่อนซื้อเรือหรือเปล่าน้อง
ไม่ใช่
เพื่อนฟาร์มหรือเปล่าน้อง
ไม่ใช่
เพื่อนเล่นเกมหรือเปล่าน้อง
ไม่ใช่อยู่ด้วย เอาที่ซื้อเดือนี่ผมว่า บาร์บีคิว
บาร์บีค
เบอร์เกิอร์
ว
เบอร์เกอร์
เกอร์ คิวมาสามร้อยบาท
บาร์บีคิว and เบอร์เกอร์คุณเลือกอะไร
หนึ่งพันบาท ยังซื้อเรือไปแล้วหนึ่งพันบาทฮะ
เมนมาด้วยนะครับผม
มาขับแล้วพร้อมขับหนีเฮียแล้วทุกคนเฮียแล้วหนีเฮียแล้ว
น้อง
เฮียแล้ว
ไม่เป็นไร
เฮียแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้ว
ไม่ใช่นี่ ไหน ไม่มี
อืมเฮียไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าแต่เฮียรู้ว่ามันมาแล้ว
มาแล้วไม่มีอะไร
ตอนอหนึ่งกับอสามต่างกันมากเลยนะฟ้า
ทุกคน ผมอยากเจอมัน
คนละเรื่องเลยอ่ะ
อืมอยากเจอเขาอะ
เบอร์
ลูฟี่คนเนี้ย
บาร์บีคิว
ทุกคนคนเนี้ย
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์บาร์บีคิว
เนี่ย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 
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ คิวเบอร์เกอร์
เนี่ย เนี่ย
เบอร์
เฮ้ยกูฟี่
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ บาร์บีคิว
โอ้ยผมก็ไม่ไหวแล้ว
เบอร์เกอร์ แบบตัวโคตรจะเลยเบอร์เกอร์
โอ้กล่องสมบัติเกิด
บาร์บีคิว เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์
โอ้ ให้ดูเลยกล่องสมบัติมันเกิดขึ้น
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ได้
ทำไมไม่เก็บผลทำไมไม่ไปสุ่มผลให้น้อง
เกิดขึ้น โอ้โหจนกว่าจะสุ่มได้บาร์บีคิว and เบอร์เกอร์ได้เนาะ
อีกร้อยทางจะถึงเนอะ มันจะถึงเลยเว้ย
ก่อนนั้นก็ เออต้องไปฟาร์มก่อนตัวเอง
ฉันก็มาฟาร์มเกาะนี้แล้ว
บาร์บีคิว and เบอร์เกอร์ จงบายบาย
โอ้ยเกาะนี้คนจ้าเลย จ้าเลย
ยากเกินง่ายเกินเนาะโดนมันโดน
ไปคลิปนี้ไปคลิปนี้ไปคลิป
มันโดน แค่สองสามนัดที่แตกอะ
สองสามนั้นเฮียแต่
ก็คือมันแตก
ไม่ชื่อ อืมอืม
โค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 
นะ
โคโคอุ้ยอุ้ยอะไรผมยังไม่ได้ดู ว้าว หูใครเนี่ยผมยังก็ อือหือ
บาร์บีคิวอะเบอร์เกอร์
เบเกอร์ บาร์บีคิวเบอร์เกอร์
อ๋อฟาร์มแปดตัวนี่ไงให้เชฟก่อน นี่ยังได้ฟาร์มแปดตัวแล้วนี่
and บาร์บีคิว and เบอร์เกอร์ด้วยนะ
อือแปดตัว
อ๋ออันที่สองอะนะ
อือแปดตัว บาร์บีคิว and เบอร์เกอร์มันยังไงมันก็ตีน้องไม่เข้า
อู้ อู้แต่มันกากนะ
เออมันตีน้องไม่เข้า
ไปไปนั้นไม่ใช่ตัวที่เราต้องฟาร์ม กดเข้าไปดู
นี่ไง
อ๋ออ๋อ
แปดตัว
อ๋ออันนั้นหกตัว
แปด
ของเฮียหก
แต่ของเราแปด บาร์บีคิวอะ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์
ไปเถอะ
น้องจะยิงปืนปิ้วปิ้วใส่มันปิ้วปิ้วปิ้ว อ้าวทำไมน้องยิงปืนปิ้วปิ้วใส่มันไม่ตายอ่ะ เฮ้ยยิงปืนปิ้วปิ้วโคตร
บาร์บีคิว
แอนเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
ทุกคนเบอร์เกอร์สุดเซ็บ
บาร์บีคิว เกอร์ เบอร์เกอร์ คิว
เออ
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ บาร์บีคิวเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
เฮ้ย
เบอร์เกอร์ บาร์บีคิว
เฮ้ย
เบอร์เกอร์
อืม
บาร์บีคิว
เตะน้องเขาไหม
บาร์บีคิว บาร์บีคิว ต่อไปเราจะไปฟาร์มบอสแล้ว ค่ะ บาร์บีคิวเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ บาร์บีคิวอะเบอร์เกอร์ ไปฟาร์มบอสกองกองเล่นไม่โหได้ตังค์โคตรน้อยเลย แค่ร้อยเดียวได้ตังค์โคตรน้อยแค่ร้อยเดียวเอง บาร์บีคิว and burger and barbecue and burger เหมือนน้องเล่นเป็ดได้ทำคลิปก็อย่างเฮีย
ใช่เพราะยังไม่ได้อยู่กับน้อง
ไม่จริงเหรอ
อืม
โอเคเฮียน้องไปก่อนนะไม่ตามไปตกเฮียก่อนนะ
เด็กดีของผมไปแล้ว
ตัว เฮ้ยต่อยเหรอ ไม่ ไม่เช็ด ไปอาบน้ำเลย
ชีวิต
แล้วอาบน้ำยัง
ทุกคน
แล้วอาบน้ำยัง เอาไหมตรงนี้เหี่ยว
เฮ้ย
แต่น้องเราอาบ
น้องน้องยี่สิบแปดนะ
บาร์บีคิว เบอร์เกอร์
เยอะเกินไป
เอ็นเบอร์เกอร์
ไม่
นะ
เอ็นเบอร์เกอร์
เยอะไม่เยอะไม่เยอะขออีกสักเก้า
น้อง โอ้ยไม่ไหวอ่ะ
ไม่ขออีกสักขออีกสักหนึ่ง
ฮะ
ไม่สักสอง
ทำไมอ่ะ
ให้จะเป็น
เป็นห้า
สามสิบนะ
เยอะไปแล้วอ่ะเอาแค่ยี่สิบแปดพรุ่งนี้ได้ไหม
บาร์บีคิว เบอร์เกอร์
ป่าป้าได้เลเวลหรอ
เบอร์เกอร์
ยี่สิบสี่
ตัวนี้ผมเทจะฆ่า
เอาแค่ยี่สิบแปดนะ
ป้าเลเวลเขาสี่สิบ
ไม่ได้ละผมจะไป
ไม่
แล้ว
ฆ่าตรงนู้นอีก
เกินยี่สิบแปดแล้วนะ
ป้าแต่เลเวลสี่สิบแล้ว
เออโอเคไม่เกินยี่สิบแปดแล้วนะ
ครับ
ผมจะก่อนกิน
เดี๋ยวไม่มีเสื้อผ้าใส่นะชาบี
ครับแต่เรือเรือที่คนกด
ทุกคน
เรือเป็น
จะเกี่ยวกันวันหน้านะความจริงอะแต่ผมต้องทำจริงนะ ผมก็ต้องแบบ โคตรขยัน
ปาตาหยิบเสื้อนักเรียนชีวิตมาให้หน่อย
อืมอืมอืม
ตะกร้าเรียนอ่ะ
อืม
แฉะ
มาวินมันสิบนาทีแล้วนะมาวิน
แป๊บนึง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 
มาเร็วเร็วเดี๋ยวก็ตื่นงองแงแบบตอนเช้าอีก
ยังไม่ได้งงแง
วินน้องมาชวินไปดูไซส์
น้องชวินน้องอยู่ไหน
อุ้ยชักจะไม่ดีกับทุกคน
เพื่อนนักเรียนต้องขี่
ชวินเสื้อนักเรียนชวินอยู่ไหน
อือหือติด
บาร์บีคิวแอนเบอร์เกอร์ไงป๋า
ไปให้มีหน่อยเร็ว
กิน
บาร์บีคิวแอนเบอร์เกอร์
ทีนี้ไม่มีชีวิตไปเอาให้มีเร็ว
อืมติด
บาร์บีคิว
ช
กินเกิน
แอน
วิน
เบอร์เกอร์ค่ะแล้วก็
ผิดเก ณฑ์
ซอสหนึ่งสามสองแล้ว
อืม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 
ชวินไปเอาเสื้อนักเรียนมามีจะดูว่าใส่ไซส์อะไร
อืม อืม
เสื้อนักเรียนไปไหนื
อ ม
แอนเบอร์เกอร์เลย ห้ามเก็บนะ
ตะกร้าข้างนอกหรือเปล่าตรงนั้นป้าดูแล้วไม่เจอ
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ค่ะ
ช่า ไม่โดน เชื่อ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 อะไร
อยู่ข้างนอกหรือเปล่า
ผมตุยผมจะตุยผมจะตุยผมจะตุย
นี่ไหมตะกร้าค่ะ
โอ้ยโคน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 
ข้างนอกตะกร้าข้างนอก
มันไม่ ห้ามเก็บนะน้องแกต้องเอามือถือไป มีแค่สองทุ่มหนึ่งนาทีอยู่เลย
สองทุ่มหนึ่งนาทีถึงว่านานมาก โอ้คิดว่ากูโอ้ no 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 no
ไม่เจอค่ะหมี
no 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 no
เออชุดนักเรียนน้องอยู่ไหน เสื้อนักเรียนที่ใส่ตะกี้อยู่ไหนชวินมีไม่ซื้อใหม่ให้นะ
Save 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 save
แม่เอาเสื้อนักเรียนน้องลงไปปะ
No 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 โอ้ save ความกลับมาโอ้สม สม ชาเดอร์อุ้ยน้องเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
น้องเสื้อนักเรียนอยู่ไหนชวิน
ไม่มีไหม
บาร์บีคิวเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ ทุกคนแม่กับน้องผมทะเลาะกัน
เสื้อนักเรียนเขาลงไปหรือเปล่าชวินถอดไว้ไหน
เสียบร้องกันนะโอ้ครับทุกคน
หาไม่เจอนะคะ
อื ม
ชวิน
ไม่เราไม่รู้
เนี่ยหาไม่เจอจริงๆด้วย
โอ้ ทุกคนน้องผมไม่รู้ก็คือไม่รู้อ่ะ
จริงๆเราไม่รู้
บาร์บีคิวอุ้ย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 
จะให้ทำไงอ่ะ
บาร์บีคิวนั่นไง
แบบนี้
นั่นไง
ดีมากเลยชวี
บาร์บีคิว and เบอร์เกอร์ ไปนู่นเลยสิ
หนึ่งนาทีใช่ไหมครับ
โอ้ทุกคนผมว่ามันโหดนะ
คนนี้อุตส่าห์ไปน้องฟาร์มคนที่เลเวลเยอะกว่าน้องอ่ะครับน้องขอได้ไหม นะคะไหม ขอ infinity นาทีอ่ะ ได้ไหม นะครับมันมากๆเลยนะครับนี้ แล้วปืนปิ้วปิ้วมันพร้อมปิ้วปิ้วแล้วอ่ะ
ทุกคนผมว่าผมน่าจะไหวแหละ
ได้ไหมครับ
ไหวหรือเปล่า ไม่งง
ไอ้หมอ ไอ้หมอ เน่หรอ ฟันไม่เข้าหรอแต่เดี๋ยวฟันเข้ามา แต่แค่นั้นแหละที่ฉันมองว่าเผ็ด ก็ที่เคียวเดียว ก็ไม่เป็นสีสี อยาก อืมเข้าใจคำว่าอยากโตปะ ใครอยากโตบ้างยกมือดิ And burger. วิคิว And วิววิว and วิววิว วิคิว and วิววิว and วิววิว and วิววิว เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ เนี่ยเล่นบทนี้ไหมจะส่งตัวสัตว์เลี้ยงพุทโธให้
เอา
เอา เฮียเฮียมันมีข่าวใหม่เข้ามาแล้วนะ ข่าวใหม่
อะไรอ่ะ
มันเป็นข่าวรถไฟจมน้ำ
จริงเหรอ
แต่เฮียนี้มันอัปเดตแล้วเฮียมาดู เฮียมันอัปเดตแล้วเฮียมาดู
นะ
เนี่ยการรถไฟเห็นไหมมันอัปเดตแล้ว มันพอเข้าไปเห็นไหมอัปเดตแล้ว นี่อันใหม่ค่ะ มาตัวไหนจริงมันจะคนไปดูใต้ทะเลอะ พูดจริงใต้ทะเลมันขึ้นมาไม่ได้อะ
เดี๋ยวเอาเสื้อ
นี่ไงใต้ทะเลมันขึ้น
ข้างล่างหยิบไปได้ไงวะ
ไม่รู้แกบอกแกไม่ได้หยิบ
พี่ขึ้นมาเอาเสื้อผ้า
พีคิวเอ็ดเบอร์เกอร์
วันนี้แค่นี้นะครับ
ไปซัก
ทำไมเฮียจะทำไม อืม
ปิง
จินจินถอดเสื้อไว้ตรงไหนครับชวิน
บาย